ไป ไป ไปออกไป ไป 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 ไปลูกไป เอาไปฟ้า มามาโอ้จังสี่นี่เขาจึงมาเตรียมของ ปัก มามามา สิมา สิบ่แม่นบ่
ไปลูกไป แน่อย่าลุกไปลงหันติล่ะ
แน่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 
นี่ครับ ดูล็อกร้อยนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าจะบ่ได้เฮ็ด เป็นสาย บ่ได้เฮ็ดเป็นพันธุ์แท้เนาะครับ ตัวนี้รอบนี้เฮ็ดเป็น หมูขุนเนาะครับ พี่น้อง ในท้องก็จะเป็นพ่อพันธุ์ลาดไว้นะครับ ผสมลาดไว้ เอ่อตัวที่ แต่ก่อนพ่อพันธุ์อยู่หั้นนะครับ ตอนนี้ปลดออกไปแล้ว นี่ครับ <coughs> เฮ็ดเป็นหมูเฮ็ดเป็นขุนเนาะครับ สายขุนช่วงนี้ก็ เพลาๆเรื่องไอ้เฮ็ดสายพันธุ์ไว้ก่อนเนาะครับ พี่น้อง นี่ตัวนี้เชื่องนะครับ สำหรับแม่ ไอ้แม่ผมจะเป็นแม่ ไอ้นอร์เวย์เนาะครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้เนาะครับนี่แต่มันเป็น จะบ่ บ่กล้าม มีแต่ยาวนะครับ คลอดง่ายครับ หุ่นนี้คลอดง่าย ถ้าผู้ใดจะเล่นสายกล้ามก็ ให้ผสมสายกล้าม เอานะครับ ถ้าถ้าเป็นอันนี้ก็ ให้ แม่รูปร่าง เพียวๆแหน่จักหน่อย เพราะว่าเพื่อ ในการคลอดนะครับ อนาคตในการคลอดเป็นแม่สาว แต่ว่าแม่นางก็บ่ บ่ค่อยปานใดนะครับบ่ค่อยสำคัญเท่าใด แต่ว่าสำคัญแม่สาวนะครับ เพราะว่าคลอดยาก
หลาเด้อ ไปหาดอลลาร์เด้อแม่เด้อ ไป
ครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ลัดไว้นะครับ ลัดร้อย ผสมดูหลอกนะครับ ท้องนี่บ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับท้อง บ่ใหญ่ ตอนผสมก็ นิ่งดีอยู่ครับ นี่มาแล้วขึ้นไปแล้วนะครับ ผสมพ่อพันธุ์ดูหลอกไว้นะครับ จะทำเป็นสายขุนเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้กำหนดคลอดประมาณ <coughs> ประมาณสิ้นเดือนเนาะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบเนาะครับพี่น้อง นี่ท้องมันบ่ใหญ่นะครับ ลาวท้อง อาจจะบ่ดกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการจับสัตว์ คือกัน บ่เป็นหยังครับว่าอาตี มีคู่อยู่แล้ว มีคู่คือ คู่แม่นี่ แม่นี่ก็กำหนดคลอด ห่างจากตัวนั้นอยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ดูเหมือนตัวนี้แม่นี่เขาจะท้องใหญ่กว่า ตัวแม่นั่นท้องหน่อยๆ จะคลอดสิ้นเดือน เดี๋ยวจะโต เด็กโตเอาครับพี่น้อง ท้องสอง ปกติท้องสองจะดกกว่าท้องแรกนะครับ แต่ว่านี่น่าน่าจะบ่ดกเท่าท้องแรกท้องแรกได้หกตัวนะครับพี่น้อง หกตัว สู้กันไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ได้มา ย้าย ขึ้นไว้ท่านะครับ มีเวลาว่างเราก็เอา เอาขึ้นไปท่า สำหรับชุดนี้ก็จะ ออกนมอีกประมาณยานมมันประมาณนั้น หกยี่สิบหก สามสิบ ประมาณวันที่หก หก นี่ครับสิบหกยี่สิบหก อีกประมาณ น่าจะสิบมื้อนะครับ สิบวัน อีกสิบวัน อีกประมาณได้สิบห้ามื้อ สิบหก ยี่สิบสิบห้าสิบสิบสี่สิบห้ามื้อนะครับกำลังดี อีกประมาณสิบมื้อนะครับ เดี๋ยวจะยานมพร้อมกันเลยนะครับ กับตัวผู้แม่ผม ตัวนี้ก็ได้ สองเดือนนะครับ แม่นี่ ก็จะมาคู่กับ แม่แล่เลดตัวนี้แม่นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวเลยครับ แม่สาวเบิ่งท้อง ท้องย่อนแล้ว แล้วก็สอง สองแม่นี่ก็ แม่นี่เป็นแม่นางแต่แม่สำหรับแม่นี่เป็นแม่สาวนะครับ ผสมแล้วผ่านรอบแล้วมั้งครับ เดี๋ยวผมเบิ่งบินก่อน ดูป้ายก่อนนะครับ นี่ครับป้ายผม หนูว่าเอาขึ้นมา นี่เนาะครับ ผสมไปวันที่สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งเนาะครับ สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่ง สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งเนาะครับพี่น้องก็ ผ่านรอบแล้วนะครับสำหรับแม่นี่ เขาก็จะตีคู่กับแม่นี่นะครับสองแม่นี่ แม่นี่ก็ผสมวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเดือนหนึ่งนะครับ ห่างกันอยู่สิบเอ็ดมื้อนะครับ ก็ คู่กัน เวลาเฮา อันนี้เฮาก็ลงคอกเดียวกันนะครับ คือ คุณเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับคอกหมูบานๆนะครับ คอกเล็กๆ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ